ค่ะ แต่มาถ้าบอกว่าจะมาแล้วไม่บอกว่าจะเลื่อนยังไงยังไงก็ต้องมา คนเกิดวันศุกร์นะคะคนเกิดวันศุกร์เนาะการงานงานประจำกันก่อนนะงานประจำเราระวังนะมีปัญหาขัดแย้งในที่ทำงานโดยเฉพาะกับเจ้านายหรือคนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าตัวเองนะ พูดเก่งขึ้นค่ะเนาะเราพูดเก่งน่าจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นปะ <laughs> ขอบคุณค่ะเห็นไหมแฟนเพจเราอยู่ด้วยกันนานๆนะจะรู้เลยว่าแรกๆมาก็จะเกรงตอนนี้จริงๆอะค่ะว่าเกรงไหมก็เกรงนะแต่ว่าน้อยลงนะคะอ่ะ งานนะคนวันศุกร์นะคะระวังมีปัญหากับเจ้านายหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือคนที่มีตำแหน่งค่อนข้างสูงกว่าตัวเองนะคะที่ตำแหน่งสูงกว่าตัวเองนะคะนางไพ่บอกให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะสงบปากสงบธรรมทำงานไปทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าอยู่ได้นะถ้าอยู่ได้แนะนำทำนี้ไปก่อนนะ ถ้าไม่เหนือกว่าแรงแนะนำนะคะสงบปากสงบธรรมทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่นะคะใช้งานอะไรเราก็ทำแค่นั้นเองนะคะแล้วทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นนะคะถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่มันโอเคนะที่ไม่เหมือนที่ลงข่าวไปปะ งั้นก็ไม่ไหว มาที่การเงินกันบ้างค่ะการเงินหืดขึ้นคอกันเลยหมุนเงินยากหมุนเงินลำบากจริงๆคนเกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะใครมียอดต้องเท่าไหร่อ่ะ ใครมียอดอ่ะก็เดี๋ยวก่อนนะอ๋อ ค้าขายปะลืมค้าขายไหมอ่ะค้าขายเนาะยอดไม่ดีไม่ได้เป็นอย่างที่หวังรู้สึกผิดหวังเรื่องยอดแต่สามารถจัดการเรื่องเงินทุนวัตถุดิบไปได้ด้วยดียอดไม่ค่อยโอเคนะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะโทษทีค่ะโทษที การงานต้องระวังมีปัญหากับเจ้านายนะงานประจำเนาะมีปัญหากับเจ้านายการคนค้าขายก็ต้องระวังเรื่องยอดนิดนึงนะระวังเรื่องยอดจะตก อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินทุนหรือวัตถุดิบบางคนก็ขาดกำลังใจในการค้าขายนะแต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้นะภายปลายสัปดาห์ค่อนข้างดีค่ะมาที่การเงินนะการเงินหืดขึ้นคอนะหมุนเงินลำบากต้องประหยัดสัปดาห์นี้นะหมุนเงินลำบากต้องประหยัดนะอยากได้อะไรอาจจะต้องเลื่อนไปก่อน บางคนก็มีของที่ตัวเองอยากได้แหละก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน มาที่ความรักกันมั้งค่ะความรักคนโสดพักไปก่อนแล้วกัน <laughs> พักสองราศีแล้วป้าคนโสดเนาะพักไปสองราศีแล้วป้าพักไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดมีคนเข้ามาหาในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้องมีเขาเรียกนำปัญหามาให้เรายุ่งยากลำบากใจด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอยู่คนเดียวแล้ว happy อยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะรอจังหวะที่ดีมีคนเข้ามาถึงก็ค่อยว่ากันนะคะ อย่าเพิ่งตกลงใจแต่ถามว่าคุยได้ไหมคุยได้คุยไปก่อนนะคะคนมีคู่นะคะคนมีคู่ระวังคำพูดจะทำมีเรื่องผิดใจกัน คนมีคู่นะระวังคำพูดมีเรื่องของคำพูดเข้ามาทำให้ผิดใจกันระหว่างคนรักนะพูดเพราะๆพูดดีๆนะคะอย่าพูดด้วยอารมณ์อ่ะบางทีพูดด้วยอารมณ์อ่ะ มันเขาเรียกสะใจตอนพูดแต่มันอยู่ในใจคนฟังตลอดทั้งชีวิต เอาจริงๆสมมติไปว่าคนคนหนึ่ง ไปว่าคนคนหนึ่งว่าแบบ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เราพูดไปแล้วสะใจเรา เราจบเราจบแต่ตัวเขาอะคิดถึงคำพูดเนี้ยทั้งชีวิต แค้นหรือเปล่าถ้าเจอคนแค้นนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย นะอ่ะมาที่สุขภาพค่ะสุขภาพนะต้องระวังเรื่องของปวดเข่านะคะบางคนก็มีปัญหาเรื่องหลอดลมนะคะ กล่องเสียงนะปวดเข่า เสียงแหบเสียงแห้งมีปัญหาเรื่องกล่องเสียงนะคะต้องระวังนะคนวันศุกร์นะปวดเข่ามีปัญหาเรื่องเสียงกล่องเสียงหลอดลม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงของชาววันศุกร์นะคะก็จะเป็นพระประจำวันเกิดและการเกิดวันนะคะวันอะไรนะคะลองขอพรพระประจำวันเกิดของตัวเองนะอย่าง Rainy เกิดวันอังคารก็เป็นพระ สายญาตินะพระพุทธสายญาติเนาะใช่ไหมเป็นรูปปางนอนนะคะก็ขอภาวนาจิตถึงท่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเกิดวัน ก็ลองดูนะคะ มาที่เลขมงคลเสริมดวงนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะก็จะเป็นเลข5ค่ะเลข1แล้วก็เลข2 5 1และ2ค่ะ นะคนเกิดวันศุกร์จบไปแล้วนะคะ